สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดีย eBay นะครับ กลับมาแล้วนะฮะ หลังจากที่เราหายไปหลายวันฮะ สังเกต background นะครับ เปลี่ยนไปนะฮะ วันนี้อยู่ที่ระนองนะครับ แล้วก็เพิ่งจะติดเน็ตเมื่อวานนะฮะ เป็น เอ ไอ เอส Fiber นะฮะ ก็วันนี้น่าจะมีคลิปอัปเดตมาให้เพื่อนๆดูได้หลายๆคลิปอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เน็ตช้ามาก เป็นเน็ตมือถือนะครับ ดี แท็ก อัปโหลด สอง เมก ตาย ตายนะฮะ นี่เรามาดูเลยอันนี้ อันนี้เป็น เอ ไอ เอส ละนะครับ Speed Test คือบ้านที่ระนองอ่ะ ไม่เคย ไม่เคยติดเน็ตเลยครับ แต่วันนี้กลับมาแล้วก็เมื่อวานเพิ่งติดเน็ตไปนะฮะ นี่ Speed Test ปู้ติดเน็ตไฟเบอร์แล้วนะฮะ ก็โอเคนะ อ่า อัปโหลด ดาวน์โหลดนี่ บาง บางช่วงนี้ร้อย แต่ติดเน็ตแบบ สามร้อย นะครับ บางโซนของบ้านมันก็ไม่ได้ สามร้อย เป๊ะๆ ถูกไหม ใครหลายคนก็รู้อยู่นะครับ เวลาทำเล่นเน็ตที่บ้านนะครับ อืม แต่เน็ตอะ อัปโหลด ฟู อัปโหลด อัปโหลด อัปโหลดมา อัปโหลดมา นี่นะฮะ รับรองว่าเน็ตอัปโหลดเร็วขึ้น แล้วก็ จะสามารถที่จะสอน Skype ได้นะฮะ แล้วก็อัพคลิปได้มากขึ้นนะครับ นี่ก็รายงานให้ดูนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ระนองนะครับ อ่ะ เริ่มเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าขายของก่อนนิดนึงนะครับ อ่า ใครสนใจเรียน eBay Amazon กับ โอ๊ต ออนไลน์นะครับผม ก็มีโปรโมชั่นให้นะฮะ อยู่ที่นี้นะฮะ eBay Amazon นะครับ ควบนะฮะ การันตีคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเครื่องมือให้ สอง ปีนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็น เอ่อ eBay ถ้าใครยังสมัครไม่ได้ก็แถมเครื่องมือไปเลยนะฮะ หรือ Amazon แบบเครื่องมือ ห้า ปี ก็สามารถผ่อนเงินสดได้นะครับ อืม ในเดือนละ สามพัน บาทไปเรื่อยๆ จนครบสัญญานะครับ อ่ะ เข้าเรื่องดีกว่านะครับ สินค้าเช้านี้นะฮะ ผมไปเจอในเครื่องมือผมมานะครับ นี่เว็บไซต์เครื่องมือของโอ๊ตออนไลน์นะครับ อ่ะ เข้ามานี้นะฮะ พวกนี้นะ ถ้าเกิดเรากดปุ๊บนะครับ จะเจอสินค้าราคาสีเขียวนะครับ สีเขียวใน eBay ความหมายก็คือมันขายได้แล้วนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ อ่า นี่เป็นหมวดพระเครื่องนะฮะ ให้ดูนะครับ ก็เราก็เข้ามาปุ๊บเราเจออะไรครับ มีด มีดยี่ห้อที่ใครๆหลายคนเคยเกาหลีมาทำรีวิวว่า เฮ้ย ทำไมคนไทยขายถูกจัง ทำไมมันใช้ดีจัง ราคาถูกเวอร์ แต่มีดตัวนี้นะฮะ ใน eBay นะครับ สามารถขายได้ถึง สามสิบ เหรียญ แล้วก็ค่าส่งอีกประมาณ ห้า เหรียญ เบ็ดเสร็จ หนึ่งพัน กว่าบาทเลยแล้วเนี่ย ขายไปแล้วสองโซนแล้วผมจะบอกว่า อย่างเนี้ย เพื่อนๆไม่ต้องสต็อกด้วยถูกไหม อ่า ถ้าเกิดมันมีขายแบบร้านอยู่ แบบร้านขายของชำอยู่หน้าบ้านอะไรประมาณเนี้ย เราสามารถเอามา test มาถ่ายรูปแล้วก็ขายก่อน แล้วก็ขายได้ก็ส่งนะครับ บางคนก็บอก เฮ้ย กำไรมันแค่ร้อยสองร้อย เพื่อนๆ ผมพูดเสมอนะครับว่าอะไรนะฮะ เราพูดเสมอว่าคุณต้องลงสินค้าเพิ่มในร้านให้มันเยอะๆเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมเหมือนเพื่อนคนนี้คุณอุสมัน เห็นไหมครับ ลงทุกวันลงทุกวัน กำไรชิ้นหนึ่งนะฮะ กำไรชิ้นละร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วแต่ แต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะคุณขายได้สิบชิ้นเนี่ย วันหนึ่งคุณมีเงินพันหนึ่งแล้วนะ ใช่ไหมนี่ก็คือคุณอุสมันทำจริงเป็นไงสุดท้ายยอดขายเป็นแสนแล้วก็กำไรเกือบ สามหมื่น บาทนะครับและยิ่งลงลงของเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยรายได้ก็จะโตขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นขยันลงทุกวันนะฮะมีคุณอุสมันทำตามที่ผมพูดแล้วมันก็ได้จริงนะครับอ่ะแต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขอเฉลยได้อยากรู้ keyword อยากรู้เต็มๆนะครับโค้ด อาร์ หนึ่ง หก ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง อี หนึ่ง อยากเห็นภาพเต็มๆอยากเห็นเฉลยทุกอย่างแจ้งมานะครับโค้ดนี้นะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่เรียนกับผมนะครับโปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณรู้อยู่แล้วนะครับถือคนยังไม่เรียนสนใจก็ดูได้แต่แนะนำฮะขยันลงทุกวัน ขยันลงทุกวันนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับอืมทำงานออนไลน์นะฮะก็คือหนึ่งขายของอีกหนึ่งก็คือ ทำงานที่ไหนก็ได้นะครับขอให้มีอินเทอร์เน็ตนะครับอ่ะก็ถ้าเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝาก Subscribe ช่อง YouTube ของ oatonline ด้วยนะครับ นะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รู้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ